เราจะไปกันที่ชิงเต่า เป็นหุ่นยนต์ที่ส่งของขึ้นลิฟต์ได้ด้วย มื้อแรกในเมืองจีนครับ แต่แอบถือ อินเทอร์เน็ตของที่นี่นะครับ หลายอย่างใช้ไม่ได้นะ คือให้ทิปเขาก็ไม่เอานะ เป็นไงฮะ
สุดยอดเลยครับ
น้ำเปล่าน้ำเปล่า ว่านี่จะเป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่ได้กินเนื้อวากิวจีน Oyster Blade โอ้โห
เดี๋ยวพาไปซื้อตัว20 หยวนที่นี่แม่ง700
ปูก็โลละ500เอง ตีนเป็ดหมูอะไรคือตีนเป็ดหมู
ตีนเป็ดหมู
สวัสดีครับEP นี้มาเปิดกันที่สนามบินนะครับ แต่ไม่ใช่สุวรรณภูมิ เอาจริงๆก็แอบดูคล้ายๆเหมือนกันนะ พอเดินเข้ามาก็รู้สึกว่า เอ๊ะสุวรรณภูมิหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ผมอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่บินมาที่นี่นะ แต่ทริปนี้ไม่ได้อยู่แค่เซี่ยงไฮ้ครับ เรามาเปลี่ยนเครื่องนะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าบินมาจากกรุงเทพเนี่ยก็บินการบินไทยมานะครับ ก็อาจจะมี flight delay นิดหน่อย แล้วก็อาจจะเป็นเครื่องที่แบบไม่ได้รุ่นใหม่ล่าสุดนะ ก็นิดหน่อยครับ อาจจะนอนไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้มาถึงแล้วและ flight จากกรุงเทพเนี่ย delay ไป 2 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะต้องวิ่งนิดนึงเพื่อที่จะไปต่อเครื่อง เพราะว่าทริปนี้นะครับเราจะไปกันที่ชิงเต่า เราไม่ได้ไปหาเต่านะครับ แต่เราไปชิงเต่า เดี๋ยวจะหาว่ามาเซี่ยงไฮ้แล้วไม่ได้กินอาหารเซี่ยงไฮ้ก็มาแวะนี่เลยฮะซั่งไห่คิวซีน แวะกินนี่ก่อนแล้วกันนะ
เหมือนเมโร่
เลือกอันนี้แล้วกันเพราะว่ามีเครื่องหมายอันนี้ นี่โอเค โอ้มีปูขนด้วย เป็นๆเลยอ่ะ
พี่อันนี้เขาบอกว่า
ครับ
น้องหมดตัวเท่าไหร่
เฮ้ยนี่ฮะ และทริปนี้ครับผมมากับเชฟโนตเจ้าสมุทร
เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อปูที่ผมจำเข้านะครับ
นี
เมืองไทย่มีขายที่เขาเอง เดี๋ยวจะพาไปดูว่า
อันนี้ตัวเท่าไหร่นี่ตัวเท่าไหร่
158เดี๋ยวพาไปซื้อตัว20 หยวน เรานำเข้าออกมาเนี่ยถ้าเป็นตัวเมียแพงกว่าตัวอยู่เมืองไทยก็มาสัก400 บาทอย่างนี้ที่ขายตัว700แล้วนะ
โอ้
ว้าวเดี๋ยวพาไปเลือกเดี๋ยวพาไปรอแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกัน
เอ้ย
บอกว่าตับบัวเห็ดเท่าไหร่ตับบัวมันไม่มีตับบัวสักชิ้นเลยอ่ะ แม่งว่าทำไมมันถูกวะอ๋อมันมีแต่เห็ดนี่เองชีวิต เดี๋ยวลองดูนะฮะรสชาติเป็นยังไงนะฮะรสชาติเหมือนผัดน้ำมันหอยนะพี่นี่
ได้ไหมได้ไหม
ได้เลยอร่อยเลย very good
โอเค นี่300 กว่าบาทนะ
เราก็บาทก็โอเคนะแต่ที่เมืองจีนอาหารราคาถูกกว่าภัตตาคารราคาไม่สูง
หมายถึงว่าราคาไม่สูงเท่ากับบ้านปูไข่ดองครับหมายถึงว่าราคาไม่สูงเท่ากับบ้านปูไข่ดองครับ กวนเข้ามาแม่ง
คุณเนี่ยไปดูช่องไหนมาเนี่ย ต้องพูดทุกช่องเลยกูเบื่อที่ว่าเนี่ย ขอบคุณมากนะครับที่เป็นการดึงเอามาชื่นชมที่เรายังไม่เจ๊งได้ก็ถือว่ากูเทพแล้ว เขาอยู่7:30โรงแรมน่า7 โมงเหรออยู่ กี่ร้อยเมตร
มื้อแรกในเมืองจีนครับ เป็นซุปร้อนๆแต่แอบจืดแอบจืด
9:30
โอ้โห ต้องบอกว่าสนามบินเซี่ยงไฮ้ถือว่าแบบเอาจริงๆใหญ่เอาเรื่องนะฮะ ใครจะเดินทางเผื่อเวลาหน่อย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเกตเหมือนจะถึงแล้วไม่ถึงสักทีนะฮะ ใหญ่จริง แล้วก็ทุกอย่างคือดูดีสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดูไฮเทคมาก เอาจริงๆผมถือว่าเทียบได้เลยนะกับสนามบินใหญ่ๆในยุโรปดูดิ สนามบินใหญ่จริง ซึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับความเจ๋งของสนามบินนี่คือเก้าอี้ทุกตัวนะครับ มีที่ชาร์จแบต แล้วมีทั้ง USB แล้วก็มีปลั๊กทุกอย่างที่เป็น Universal นะ เฮ้ย อันนี้เจ๋งมาก นี่ที่เราเรียกมารับสนามบินนะครับ
ถึงแล้วออกจากสนามบินไปโรงแรมที่ไหนไม่มีใครรู้นะครับ
เฮ้ยแต่นี่ฮะมันคืออะไรครับ
มันคือเรื่องแปลภาษาครับ40,000 เยนเพราะกูภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เรื่องภาษาไทยก็ไม่รู้เรื่องภาษาอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย
และเราก็มาถึงนะครับโรงแรมของเราที่เมืองนี้ ชิงเต่า เราจะอยู่ที่นี่กัน3 คืนนะครับ จริงเหรอเฮ้ย จริงเหรอมันขึ้นลิฟต์ได้ด้วยเหรอนี่นะครับมันเป็นหุ่นยนต์ที่ส่งของขึ้นลิฟต์ได้ด้วยหุ่นยนต์ขึ้นลิฟต์ไปกับเราคือของเหมือนแบบใครส่ง Delivery มาเขาก็ขี่ไปที่ห้องเลยและหุ่นยนต์เนี่ยก็คือเอาของเข้ามาอยู่ข้างในแล้วก็ขึ้นไปส่งที่ห้องขึ้นลิฟต์ไปกับเราเฮ้ยเจ๋งอะเจ๋งอะ
และทริปนี้เนี่ยเอาจริงๆคือเรามาดูงานนะครับไม่ได้มาพักผ่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงแรมเนี่ยเราก็ตั้งใจจองที่มันดีหน่อยแต่แบบโอ้โหเชื่อไหมคือโรงแรมนี้นะครับก็เป็นโรงแรมระดับที่เขาเรียกว่า 4-5 ดาวนะราคาคือดีมากและทุกอย่างก็คือแบบเฮ้ยมันเพียบพร้อมสุดๆนะครับรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆของเมืองจีนเนี่ยตอนนี้มันล้ำไปมากถึงแม้จะเป็นเมืองที่เราเรียกว่าชิงเต่านะเชื่อไหมว่าชิงเต่าเจริญมากและโรงแรมเนี่ย 3,000 บาทได้โรงแรมระดับนี้
อ่ะและเรามาถึงนะครับวันแรกนะครับนี่ร้านนี้เป็นไงฮะเชฟโน้ต
ไม่รู้เหมือนกัน
เรามี partner เรานะฮะวันนี้พามากินเขาบอกว่า
เอาร้านหรูๆแล้วกันพี่เดนนี่มานะ
เชฟโน้ตบอกขอร้านหรูๆ5 ดาวพอไหมเขาบอกว่า
ดูว่า ไม่พอเขาบอกมี18 ดาวได้ไหม
18 ดาวครึ่งด้วยนี่เดี๋ยวไปดูว่าซีฟู้ดอลังการ
ไม่ใช่
ใช่ปะเนี่ย
มันเหมือนกับเป็นขาหมูอะ
เอาเหรอขาหมูไม่ใช่ซีฟู้ดเหรอเนี่ย ตอนนี้คือวิธีที่เรามาเมืองจีนกันนะครับเราต้องใช้โทรศัพท์นะฮะที่มีอินเทอร์เน็ตแนะนำว่าเปิดโรมมิ่งมานะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าไม่เปิดโรมมิ่งมาเนี่ยอินเทอร์เน็ตของที่นี่นะครับหลายอย่างใช้ไม่ได้นะ
คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยดูเนี่ยแอปพลิเคชันที่ใช้ไม่ได้ในจีนเช่น WhatsApp YouTube Facebook
TikTok ก็ใช้ไม่ได้
TikTok อะไรพวกนี้หลัง Netflix
ไม่ได้เลยเหรอ
ใช้ได้ถ้าเกิดใช้โรมมิ่งแต่ถ้าเกิดว่าต่อ
เอาโรมมิ่ง
Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi โรงแรมจะไม่ได้เลย
เราต้องยอมเปิดโรมมิ่งมากันนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแต่ตอนนี้ยังแปลไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ
แต่ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าคืออะไร
ดีลุ้นมากนะครับ เนี่ย
อะไรอ่ะตีนเป็ดหมู
ตีนเป็ดหมูไอ้
อะไรคือตีนเป็ดหมู
แม่งคือตีนเป็ดหมู
ตีนเป็ดหมู
คือมึงบอก 18 ดาวคือมึงว่ากูไม่ถอดลง
อะไรกับตีนเป็ดหม
นั่งูมาประมาณเกือบชั่วโมงอะ
เนี่ย โอ้ยนั่งรถมาไกลมากอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าตีนเป็ดหมูคืออะไรมื้อนี้18 ดาว18 ดาวหรือ18 มงกุฎเอาดีๆ
ได้จะออก18 มงกุฎได้จะออก18 มงกุฎ ตีนหมูก็ต้องมีเหมาไถคู่กันเคยกินเหมาไถใช่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวไปรู้ว่ายารักษาโรคของเราจะเป็นยังไงเหมาไถอลังการดูทุกคน เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย โอ้ ยอลังการจริงอลังการจริงดูทางเข้าดูทางเข้าก่อนนี
นี่กูต้องวิ่งเข้าใช่ไหม
่โอ้โห
เฮ้ยกูต้องวิ่งเข้านะ
โอ้ยเข้า
ผมว่าเป็นร้านเหมือนกับชาบูนะ
นี่ไงตีนเป็ด ใครไม่เก๋าเราเก๋า เฮ้ยอันนี้เลิกเก๋าแป๊บหนึ่งอันนี้เก๋าหลับ ฮะ
เอาดีจริงๆ นี่ไง เอ้ยปาตีนชัดๆใช่ดิวะ
ใช่เหรอ ทำไมปาตีมันใหญ่ขนาดนั้น
ผมว่าใช่ว่ะ
หน้ามันเหมือนแต่มันไม่ใช่โอ้ยนี่ทีเด็ดอันนี้ทีเด็ดนี่นะฮะหัวเขามันหัวเปิดแบบนี้เลยนะฮะ นะเทียบราคากับราคาเมืองไทยครับ
ทีนี้
ไม่ต้องเทียบราคากับที่บ้านปูไข่ดองนะฮะ อ้วนขมับแม่ขมับแม่
ราคากิโลนึงประมาณ700 บาทที่ราเมะเนี่ยเมืองไทยอ่ะขายส่งมันอยู่กิโลประมาณ7แล้ว
เป็นนะ
เชฟขายโล 5,000 ที่นี่แม่ง700
เชฟตืดนะขายโลละ 5,000 ที่นี่โล
อันนี้ปลาเก๋าเนี่ยปลาเก๋า
700แต่อย่างปลาเก๋าที่นี่นะปลาเก๋าเป็นเนี่ยคนจีนชอบแล้วก็นิยมมาก
ที่นี่โล 1,250เมืองไทยก็ขายอยู่มาเนี่ยประมาณ1,600ปูอะไรปูอะไร
ปูก็โลละ500เอง500 กว่าบาท
ว่าถูกนะ
นี่ฮะมาถึงวันนี้นะครับ อีกหนึ่งมื้อครับนี่โอ้สวยสวยร้านสวยมาก และร้านนี้นะครับ อีชิงหุยบอกเลยว่าตามมาได้เลยครับ ใครมาชิงเต่าไม่ผิดหวังแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพนะครับ และราคาก็ดีมากๆครับ เมนูที่แนะนำเลยที่บอกเลยว่าห้ามพลาดเนี่ยนะฮะก็คือกระเพาะปลาสดครับ เอามาทำ slow cook แบบนี้ โอ้โห เด็ดดวงสุดๆ รวมถึงเมนูอื่นๆนะครับ เขาทำออกมาหน้าตาได้ดีจริงๆนะครับ ยังกับ fine dining แต่ราคาเนี่ยเป็นราคาที่บอกเลยว่า โอ้โห ในเมืองไทยจะหาร้านแบบนี้ คุณภาพแบบนี้วัตถุดิบแบบนี้หายากครับ อีกเมนูหนึ่งที่ห้ามพลาดเลย ซึ่งมาจีนครั้งนี้นะ ผมบอกเลยว่าสั่งไม่อั้น นั่นก็คือ ปูขนครับ ตัวหนึ่งไข่แน่น ๆ แบบนี้นะ เชื่อไหมว่าราคาเท่าไหร่ ตัวหนึ่งไม่เกิน 300 บาท โอ้โห ทีนี้กินกันยับสิครับ แกะแล้วแกะอีก ดูดแล้วดูดอีก อย่างฟิน และมาถึงร้านนี้นะครับ บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่านี่จะเป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่ได้กินเนื้อวากิวจีน ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณภาพคือแบบดีมากๆ ที่สำคัญคือราคาเนี่ยไม่ได้แพ้เนื้อวากิวญี่ปุ่นเลยนะ และนี่คือร้าน J Black Beef นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามีสาขาอยู่ตามหัวเมืองใหญ่ๆ ไม่กี่สาขาทั่วทั้งจีนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ชิงเต่ามาถึงนี่ก็เลยต้องมาโดนซะหน่อยนี่ฮะฟ้าบ
คุณน่ะ เมื่อกี้เนี่ยเราเข้าไปมันคือห้อง VIP เราน่ารักอยู่ตรงนี้
<laughs> ร้านชาบูเนื้อครับผมเราก็จิ้มจากนี้ไปก็ได้นะ สั่งลองไหม
นี่ดูนี่นี่เนื้อนี่ดูดิวากิวแล้วนี่ไงเต็มไปหมด
เอ้าเราก็มาเลือกเองดิ
ก็ใช่ดิ
เต็มเลยเนื้อลายสวยๆทั้งนั้นเลย นี่คลังเนื้อ Can I choose อ๋อเขาบอกว่าให้ไปเลือกที่ห้องนี้ฮะไอเราก็อยากจะเลือกเองนะฮะเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องมาเลือกในห้องนี้เป็นห้องส่วนตัว
สุดยอดเลยชิมหรือยังลองชิมดูตวง
เฮ้ย เป็นไงฮะ
สุดยอดเลยครับ น้ำเปล่าน้ำเปล่า อร่อยไหม สุดยอดน้ำเปล่ามึงอะไรกูกินเนี่ย หรือว่าเขาอาจจะให้เราได้รสชาติของเนื้อแบบ
ตาย
full flavor เดี๋ยวต้องไปลองดู
เฮ้ยคุณเอาเครื่องดื่มผมไปทำอะไรฮะ
มันไม่มีรสชาติครับ
โอ้โห
คุณรู้จักการเพิ่มรสชาติไหมครับ
สุดยอดอ่ะสุดยอดสุดยอดคุณเติมด้วยอะไรครับคุณเติมด้วยอะไรเนี่ย
คอนยัก
คุณเอาโนบลิชนะฮะเนี่ย blend โดยเชฟโน้ตนะครับ
นี่ครับเขาเรียกว่า chef tasting นะครับลองชิมดูไหมครับ มันจะเป็นรสชาติที่คุณค่อนข้างคุ้นเคยนะครับ เป็นไง
อันนี้คือ ร้านเนี้ยเขาเลี้ยง
เฮ้ย
วัวเอง
ดี อร่อย
โอ้ยเขาจะมีน้ำจิ้มนะเป็นโต๊ะตรุษจีน
แต่นี่หมูสับ
เป็นไงฮะ
เอาตรงว่า
ครับ
ไม่มีรสชาติไม่มีรสชาติ
ผมว่ามันไม่มีรสชาติเพราะว่าเราต้องใส่ในนี้หรือเปล่ามันมีเบสตัวนี้ไงมันมีเบสตัวนี้เชฟ
กูก็โง่กูก็โง่ ตลกไหมตลกไหม
โดนแล้ว
บอกใครนะขอบคุณนะครับอาริกาโต
อุ้ยดีใจดีใจได้สอนเชฟโน้ต
น่าจะเป็นลูกชิ้นปลานะแม่งก็ต้องหมูยอแต่กินมันก็ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะ เหมือนหือกล้วยที่มีแต่แป้งที่มีแต่แป้ง
ผักมาทั้งสวนอันนี้เรียกอะไรฮะ
ไอซ์แพน
เมืองไทยกิโลเลย
เกือบ1,000 บาทเกือบ1,000 บาท
โอ้โห ที่นี่เอามาต้มกินเล่น
ต้มกินเล่นเราจะผักเพิ่มรสชาติความหวาน นี่ตั้งโอแท้เนี่ย
ตั้งโอนี่ของผักโปรดผมเลย
ตั้งโอเพราะแบบว่าบ้านเรามันเป็นต้นใหญ่ๆใช่ป่ะนี่มันเป็นยอดตั้งโออ่ะเฮ้ยผักสีม่วงคืออะไรอ่ะ รสชาติเหมือนผักชีฝรั่งอ่ะลองชิมดูเลยนี่มาผมตายแล้ว
นี่ผักสีม่วง เฮ้ยอร่อยนะใบมันนุ่มๆตกลงเรามากินวัวหรือเราเป็นวัวเอง
มาแล้วครับ
โอ้โห
ความอลังการมันต้องมีอยู่จริง
Oyster Blade โอ้โห
มันต้องไม่เอาฟันมากินข้าวอ่ะ
ครับ
มาติดบนข้าวอะไรเนี่ย
ครับ
ของดี
โอ้โห
เชื่อยังมันต้องไม่เอาฟันมากินข้าวอ่ะ
วันไหน
อันนี้ผมชอบประมาณนี้ได้เคี้ยวมีกลิ่นเนื้อแบบลองดูเยี่ยม มันสึกดี เห็นไหมล่ะเต่าต้ม
นึกว่าเต่าเต้ย
แหม พร้อมเพรียงกันเหลือเกิน เอาไปสองดอก
เนี่ยมาฮะ
วันดอกดูดอกครับใส่ลงไป
สองเต๋า เกิดมาไม่เคยกินเนื้อเต่าต้มวากิว
วากิวต้ม เมื่อกี้พี่นี่ใช่ไหมผมเดินไปให้ทิปเขาเว้ย ให้ไป200 หยวนเว้ย
1,000นะ
ให้ไปบอกกูไงบอกไม่เอาไม่เอาเราบอกไอ้ทำไมไม่ได้อะแล้วเขาก็แปลภาษากูก็ทำเต็มเลยเขียนว่าอะไรว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันควรจะทำมันเป็นสิ่งที่ฉันควรจะทำ
โอ้โห
โอ้ไม่น้ำตาจะไหลเลย
คือที่จีนนะครับหลายคนที่แบบไปญี่ปุ่นแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่รับทิปหรือว่าไม่ต้องทิปนะที่จีนก็เป็นธรรมเนียมเหมือนกันคือให้ทิปเขาก็ไม่เอานะโอ้สุดยอด กินข้าวเสร็จนะครับพามาเที่ยวห้างหรูๆกลางเมืองชิงเต่ากันหน่อยดีกว่า ชื่อห้างเนี่ยชื่อว่าห้าง Mix C นะครับไม่ใช่ Big C นะฮะ Mix C ซึ่งแบบเขาก็รวมแบบแบรนด์ดังๆหรูๆทุกอย่างนะครับมาอยู่นี่หมดเลย feel ง่ายๆเลยนะครับคล้ายๆแบบสยามพารากอนหรือว่าเอ็มควอเทียแบบนี้เลยนี่ครับแล้วก็มีอีกหนึ่งร้านนะครับ นี่ฮะเครื่องดื่มของคืนสุดท้ายทริปนี้ที่ชิงเต่านี่คืออะไรรู้ป่ะ1 ลิตรเป็นคราฟต์ด้วยนะแล้วก็ขอโทษนะฮะ VSOP
โอ้ยเจอมาแต่จริงๆเว้ย
VSOP ด้วยเป็นแบน
ไอ้เหี้ยสุดยอด เฮ้ยทำไมคุณเป็นคนขี้เมากันนะคุณดูผมกันนะของกินเล่นก็คือผักพิษได้นะครับสตรอเบอรี่
ฮะ ครับผมอันนี้หมายถึงสตรอเบอรี่หมายถึงคุณเป็นสตรอเบอรี่ละ ปิดท้ายคลิปนี้กันนะครับที่สนามบินชิงเต่านะซึ่งเอาจริงมาทริปนี้นะเราได้มาชิงเต่าครั้งแรกนะแล้วก็เลยรู้สึกเลยว่าโอ้โหตอนนี้คือแบบจีนคือแบบพัฒนาไปไกลจริงๆเนี่ยแม้แต่เป็นเมืองที่แบบหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะแต่คือทุกอย่างคือแบบโอ้โหล้ำไปหมดแล้วอะแต่แน่นอนนะครับทริปมาจีนครั้งนี้ยังไม่จบครับเพราะว่าตอนนี้เราจะนั่งเครื่องต่อไปครับและสถานีต่อไปนะครับกวางโจวซึ่งเราต้องบินไปประมาณอีก3 ชั่วโมงกว่านะครับลงไปทางมณฑลกวางตุ้งซึ่งแน่นอนนะครับกวางตุ้งก็เป็นต้นตำรับของอาหารอร่อยอยู่แล้วเดี๋ยวไปต่อกันนะครับกับร้านเด็ดกวางโจว เจอกัน
กรุณากดมือขวาสี่นิ้ว
พูดไทยได้ด้วยอ่ะ
ออกจากสนามบินไปโรงแรมที่ไหนไม่มีใครรู้นะครับโอ้โหใช้ได้นะไหวเนาะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ